เราจะมาลองชิมกันดูนะจ๊ะ น้ำพริกข่าและข้าวร้อนๆจ้ะ กินแบบไม่มีผัก <laughs> กินเฉพาะกิจค่ะมา ลองชิมกันดู หอมข่าเลย หอมข่าขึ้นมาเลยค่ะ จะออกเป็นนัวๆเลยค่ะ เพราะเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลหลายเนาะ แซ่บ แซ่บค่ะ มีติดบ้านไว้ดีเด้ <laughs> บ่ผิดบ่ถึง ยามหิวๆเนาะ ขึ้นมาคลุกข้าวได้เลย แมงวันก็อยากนำ นรกข่านรกข่า ดีเลยค่ะ แซ่บเลย โอ้ย ฮ้อน ข้าวฮ้อน ลองเฮ็ดเบิ่ง ไผกินเจนี่ก็ดีเลยแบบนี้ เราก็บ่ต้องใส่ผงปรุงรสนะ สำหรับคนกินเจก็ปรุงแต่เกลือค่ะ ปรุงแต่เกลือนัวๆเนาะ เลิศเลย แนะนำค่ะ น้ำพริกข่าค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เนาะ แซ่บๆ ถูกใจเลยค่ะ <laughs> เก็บไปกินโดนๆนะ <laughs> เฮ็ดกับเบาๆพริกเลยนะคะ เพราะว่าข่าเพิ่นน่ะก็เผ็ดอยู่แล้ว อุ้ย แมงวันอยากนำ ข่าเพิ่นมีความเผ็ดอยู่แล้วเด้อ อย่าเพิ่งใส่พริกหลาย ค่อยเฮ็ดค่อยซิมไปจ้ะ เผ็ดโพด คันมีผู้เฒ่ามันสิกินบ่ได้ ก็แซ่บค่ะ แซ่บๆ